ใช่เชลซีอะค่ะที่โอ้โหถล่มทางด้านของ
เมื่อคืนผมนั่งดูอยู่โอ้โห
เวสต์แฮมคู่นี้เป็นยังไงบ้างป๊อปดูอยู่ใช่ไหม
เวสต์แฮมไม่ดีฮะ
โอเค
เพราะ แมนยูไนเต็ดเชลซีสเปอร์นิวคาสเซิล
ค่ะ
ผมให้ไบรตันด้วยจะเป็นลักษณะนี้ครับตารางคะแนนไม่ต้องไปดูเจอใครถ้าเขายุบ
อืม
คุณก็ทุบเขาได้
อ่า
แต่ถ้าเจอใครสู้หน่อยไอ้นี่หมูสู้มีดก็จะแบบยากขึ้นแต่เมื่อคืนพอเวสต์แฮมเงี้ยเจอมูดริกกระชากเจอมาดูเอเก้แตะหลบแล้วแบบไม่เอาแล้วโดนยิงสวยๆ2ลูกเงี้ยก็เลยเละเลยครึ่งแรกโดน3โดน 4แล้วก็มาปิดลูกที่5เดวิดมอยผมว่าน่าเห็นใจครับเพราะว่าเขาโดนกระแสถึงขนาดมีภาพถ่ายอาโมริมมาคุยกับเวสต์แฮม
ค่ะ อืม อืม ใช่ อ่าใช่
ไม่เพียงเท่านั้นพอจบเคสอาโมริมไปแล้วโอ้โหมีถึงขนาดว่าโลเปเตกีรออยู่
อืม
ไปคุมทีมในลีกอื่นมิลานไม่เอาใช่ไหมนั้นผมไปเวสต์แฮมนะแล้วสกายสปอร์ตก็ตีข่าวก่อนเกมว่าแบบอ๋อมาลอนดอนแล้วอย่างเงี้ย
อืม ใช่
โอ้โหนักเตะเองก็ โรยลงมานะครับแล้วพอปีที่แล้วได้ถึงขนาดเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วฮะปีนี้ถ้าหากไม่เติมจาร์ลอตโบเว่นโดนจับทางได้แล้วเมื่อวานโชคร้ายด้วยมีหม่งชนคานยิงชนเสาไป
อืม อืมคือ
ก็เลยโดนสิงห์บลูถล่มเลย 5-0
ทำใช่โดนถล่มไปเลย 5-0 นะคะก็ได้ประตูจากโคพาเมอร์นะคะแล้วก็มีกาลาเกอร์มาดูเอเก้คนละลูกแล้วก็ทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันเป็นใครเรียกเขาอะไรนะแจ็กสันไม่หวังเป็นไงเขายิงเลย 2ลูกเกมนี้
ครับ สั้นไม่วาง อ๋อแฟนเชลซีบอกโกนผมแล้ว
อ๋อโอเคอ๋อเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนลุค
เลิกทำสีผม ฮวงจุ้ย
เปลี่ยนฮวงจุ้ย
ไอ้นี่ผมว่าคล้ายป็อกบานะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำสีผมยับ
<laughs> เปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนฮวงจุ้ย
<laughs> ประจำ แต่ถ้าหากไม่พวกนี้มันเป็นการโฟกัสนะฮะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยโค้ชไม่ค่อยชอบให้นักฟุตบอลไปซีเรียสมากการแต่งตัวเพราะมันจะหลุดสมาธิ
แฟชั่นอะไรอย่างนี้โน่นนี่นั่นก็ว่าไปหลังเกมค่ะโปเช็ตติโน่เองก็บอก
มีผล
happy ไปกับนักเตะทุกคนนะคะวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งชนะสเปอร์ไปนะเมื่อกลางสัปดาห์นะคะมันน่าทึ่งมากกับการตอบสนองของนักเตะที่วันนี้เราทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็สร้างโอกาสและยิงประตูได้ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะนำห่างในเกมนี้แต่บอกตรงๆผมไม่ได้ผ่อนคลายไม่รู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรเพราะอยากได้ clean sheet จากเกมนี้
ครับ
นะคะแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยเป็นทีมที่เล่นลูก set piece ได้อย่างอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็สบายใจละที่ชนะได้แล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะคะส่วนโอกาสไปเล่น ฟุตบอลยุโรปซีซั่นหน้าเองเนี่ยพอชเองก็บอกว่าเรายังจำเป็นต้องรักษาโมเมนตัมนี้ไว้คือเชลซีเนี่ยขยับมาตอนแรกจำได้ไหมอยู่กัน 10 11 10 11 ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ 7 แล้วนะคะก็เขาก็บอกว่าเขาพยายามจะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมพร้อมเจอฟอเรสต์ในเกมต่อไปก็ขอให้มันเป็นค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันแต่ตอนนี้เรื่องของสภาพจิตใจสำคัญที่สุดแต่ถึงแม้ว่าจะทำผลงานกลับมาดีในช่วงหลังนะกลายเป็นว่าก็ยังมีชื่อกุนซือใหม่ที่จะรอเสียบ ต่อจากพอชถ้าเกิดโดนปลดอยู่ดี
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีชื่อของฮันซี่ฟลิกค่ะ หลังจากที่หายไปช่วงหนึ่งมาใหม่อีกแล้วเป็น
ครับ
ฮันซี่ฟลิกที่มีชื่อนะคะว่าเป็นอาจจะมาคุมทีมเชลซีถ้าพอชโดนปลด อันนี้มาจากสื่อใหญ่ของเยอรมันด้วยนะ
ครับ
ก็คือบิลเยอรมัน
ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าฟลิกตอนแรกเขารอบาร์เซโลนาแต่พอสุดท้ายแล้วเพื่อนเคลียร์กันได้ชาบีเอเดเนส คุมทีมทางฝั่งของสเปนต่อก็เลยทำให้ฮันซี่ฟลิกก็ต้องหาทีม
ใช่
ก็อย่าเพิ่งตัด choice ฟลิกกับบาเยิร์น เพราะอาจจะกลับมาก็ได้ เพราะตอนแรกเนี่ยคือส่ง message อะไรไปแกไม่อ่านเนี่ย
<laughs>
<laughs> อยากไปบาร์ซ่า
บังเอิญไลน์มีอะไรนะกล่อง message มีบวก 999 อยู่ไม่อ่าน
ณตอนนี้ก็เลยหนักขวา
<laughs> ตอนนี้ก็เลยแชทหนักขวา
ใช่ไหม หนักขวาฟิกอาจจะบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็น
ซ่อมแล้ว
พอดีเพิ่งกดเคลียร์ message เขาเคลียร์ข้อความไปอ่านแล้ว
อย่าเพิ่งตัด choice แต่ก็ล่าสุดไปพัวพันกับเชลซี ผมว่าตารางคะแนนเริ่มมีผลนะครับ ถ้าอภินัทขึ้นมาอีกทีได้ไหมฮะอย่างผมว่านะถ้าหากไปเรื่อยๆอะครับคุณผู้ชมลองดูฮะแมนยูไนเต็ดเริ่มหลุดออกจากสารระบบไป ทีละอันดับใช่
อืม
5เอาสับ6 7อ้าวตอนนี้ล่วงไป8โอเคให้ความเป็นธรรมคืนนี้ยังไม่เตะแมนยูเตะคืนนี้นะครับเจอคริสตัลพาเลซครับแต่ผมก็จะบอกว่าเชลซีเนี่ยเขาไต่มาจาก12 13ทีเนี้ยถ้าหากว่าไปเรื่อยแล้วสามารถดีดแมนยูลงไปได้นะถ้าจบที่7เนี่ยโปเชตติโน่
อ่า ค่ะ อืม
ก็อาจจะยังขอความเป็นธรรมนะว่า
ว่าโหผมก็ยังพาประคองมาในแบบเล่นได้นะ
ใช่แล้วผม semi-final บอลถ้วยนะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ผมก็ไปถึงรอบรองชนะเลิศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมว่ามีผลเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ต้องพยายามไปเล่นฟุตบอลยุโรป
อืม
แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะเพราะว่าแมนยูเป็นเข้าชิง
ไม่
FA ครับ
ฉันขำ อยากจะบอกทีมงานว่าช่วยขยับ
อะไรฮะ
headroom ขึ้นไปหน่อยอาจจะได้ถึงอันดับ8อันดับ9นะคะ
อ๋อ เอา7อันนี้ละเพราะ8มันไม่ได้ไปไหนอะ
ขยับเนอะไหมขยับขึ้นไปอีกนิดนึงอาจจะเห็นอันดับ8อันดับ9
เออเนี่ย
อ่ะ
เขาแซวบอกแมนยูหายไปไหน
นี่ไงคุณปอเลยแซวเลยไงเลยบอกว่าจริงๆอ่ะทีมงานเราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงยังมีพื้นที่เหลือข้างบน
ยังไม่เตะคืนนี้เตะเจอพาเลซเดี๋ยวก็รู้ ใช่ไหม
เอาว่าไปเดี๋ยวย้ำ SMS ก่อนนี้กันหน่อยนะคะ 4436336 พอชอังเก้เทนฮากใครควรอยู่หรือใครควรไปใครจะบอกอยู่ทั้งแผงไปทั้งแผงหรือแบบเก็บคนนั้นเก็บคนนี้ไว้ส่ง
ครับ
SMS มาได้เลยหรือใครที่จะส่งมาใน live chat ก็ได้
แต่ 1 กับ 2 เนี่ยเขาซีซั่นแรกนะ
ใช่ต้องให้เครดิตเขาต้องให้แบบเวลาเขาหน่อยใช่ไหม
ทั้งโปเชตติโน่ทั้งอังเก้ คนขวานี่ปีที่2
คนขวาให้มีไหม
ปีที่ 2ผมให้ไง
ให้ไหม ป๊อปเนี้ย3คนป๊อปให้
ผมทนได้ไง
ใครอยู่หรือไปหรือควรให้หมด
ผมว่าควรให้หมด
ควรให้หมดเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่าซีซั่นแรกของเขาเอง
กับพอชนี่เว้นวรรคไว้นิดนึงว่าต้องอย่างนี้นะแต่ถ้า
อย่าง ต้องรักษาเลเวลอย่างนี้จนจบฤดูกาลนะ
ใช่แต่ถ้าเป๋อีกเพราะตอนแรกเมื่อคืนผมนั่งดูอ่ะโอเคทรงเริ่มมา ดีแล้วเวสต์แฮมยุบลงไปอะไรแบบเนี้ย